ช้าช้า บล็อกช้าอีกหน่อยบล็อกช้าอีกหน่อย
ทุบสัตว์ใช่ปะ
บล็อกกันเลย ได้อยู่ได้อยู่ ยึกยักกันทำไม
สองต่อหนึ่งเซต
อ๋อ
อ่าเวลา ให้ผมนับชุดใช่ไหม ให้แจกกัน ปรับสนามนะครับเก็บผลงานอุปกรณ์ได้เลย
มันก็บริษัทนะ
เดี๋ยวมาประชุมกันนะประชุมก่อน เดี๋ยวที่สนามแล้วประชุม คนที่ปรับสนามกัปตันนะครับคนที่อยู่ข้างล่างก็ช่วยเก็บต้นไม้ด้วย โดยบริเวณที่เป็น
มีปากหน่อยมีปากหน่อย
นักกีฬาจะจับ ออกนะ ตรงนั้นจะเป็นทะเลทรายนะครับ อุปกรณ์จะอยู่นะฮะ
เออได้แล้วบล็อกช้าบล็อกช้าบล็อกช้าเออ เออ บล็อกเอา อ๋อ จริงๆมันก็ขึ้นไม่ดีนะตัวเนี้ยแค่วอร์ม จังหวะขึ้นไม่สวย แต่จังหวะบอมมันดี เท้าไม่แม่น เออนั่นแหละ ช้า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  ไอ้วิทย์ยังมาพลาดอีกหน้าเดียวกับตัวเซ็ตแท้ๆ เล่นมาชาติหนึ่งแล้วเนี่ย
ทีมม.อุบลขอเปลี่ยนตัว หมายเลขเก้าออก หมายเลขสิบสองเข้า
อย่าแย่งมือเซต
มาเลยบ้าง
อ๋อ อย่าเสียลูกง่ายเฮ้ยปล่อยมือเซต
ไม่ต้องแก่บอลนะครับไม่ต้องแก่นะเดี๋ยวพี่
เออได้ครับบล็อกช้าๆนะบล็อกช้าๆ
ไม่ต้องแก่นะ เดี๋ยวเขาปรับสนามตอนเช้า
กลายเป็นกลายเป็นเอตะเกรง แทนที่จะ นะ
แต้ม
เสียงเสียงหน่อยเสียงหน่อย
น้อง โอ้แล้วผู้กองภู ที่เสิร์ฟ นั่งลงนั่งลงนั่งลง รอรอรอ เดี๋ยวดูคนกี่คน
เสียงเสียงเสียง แต้มไม่ได้ขาดแต้มไม่ได้ขาดเฮ้ย เฮ้ย
นั่นแหละค่อยก้าวออกมา
แต้มไม่ได้ห่างแต้มไม่ได้ห่างเฮ้ย
ค่อยก้าวออกมาค่อยก้าวมาบีบในหน่อยเออ
เสียงดีเสียงดี
นั่นแหละของเราแล้ว
แล้วเฮ้ย
ช้า
แก้แก้ เสียงเสียง
รู้เราไปรับกริงบอลหนัก สวยนิ่งนิ่ง
เสียงเสียง
ได้นิ่งนิ่งนิ่ง
ท่านผู้สนามเราประชุมนะครับ
ช้ามาก
เราประชุม
ไม่มีตัวตี สวยอยู่ ตัวตัวตีช้าวันนี้ตัวตีช้า นิ่ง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 
มาแน่นอน
แลมอย่าถอยตีไกล
เสียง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 
มาเรารวบไว้รวบรวบ ได้นะได้ได้ได้
ไป
เออ เล่นแล้วไม่มีเสียงอะ เล่นแล้วไม่มีเสียงอ่ะ
ไหลเลยไหลเลย ไหลเลยไหลเลย ไปแล้วไปแล้ว เอ้ย
โอ้ ฉีกไปหมดแล้ว บิดมาทำไมว่ามุมตรง อย่ากด นิ่ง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  โอ้ ได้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 
สองแต้มหนึ่งสองแต้มหนึ่ง
บอลแรกเข้าแล้วนะนิ่งไหมนิ่งนิ่งนิ่งโอเค
ลูกเดียวลูกเดียว ลูกเดียวลูกเดียวเฮ้ย
สั่นสั่นสั่น ได้ช้าช้าช้า อย่าแย่งมือเซ็ต
ได้ได้ได้ ยอด ใจเย็นใจเย็นเสียงเสียง
เสียข้างโง่
เสียงเสียงหน่อย
เสียข้างโง่ ได้นิ่งไว้นิ่งไว้โอเค เล่นต่อต่อ ระวังระวังหยอดระวังช้าช้าช้าลองที่เหลือลองบอลที่เหลือลองบอล
เอาเลย เสียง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 เงียบ
ตัวตีตัวตี ตัวตี แฮก แฮกอย่ากลัวบล็อกอย่ากลัว ขึ้นช้า เออ นั่นแหละบล็อกเอาบล็อกเอา ระวังบอลหยอดกลาง ระวังบอลหยอดกลาง บล็อกขึ้นช้าๆบล็อกขึ้นช้าๆนะ บล็อกขึ้นช้าๆนะบล็อกขึ้นช้าๆช้ามากๆช้ามากๆ
ฉลาดหลีกหลัง
บอกกันบอกกันบอกกัน บอกกันบอกกัน
ได้นิ่งนิ่งนิ่ง นั่นแหละใส่ต่อบล็อก สิบเจ็ด เจ็ดเปล่า
ทีมมนครพนมขอเวลานอกครั้งหนึ่ง
แต้มไม่ขึ้นเหรอ แต้มไม่ใช่สิบเจ็ดแล้วเหรอ เมื่อกี้ตอนเปลี่ยนสิบห้าเท่าเหรอตอนเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นสิบห้าหรือสิบหกสิบห้า ตอนตัวเลขเปลี่ยนมา คือเสิร์ฟเสิร์ฟเป๊ะไม่เห็นเขาขยับแต้ม
ไม่ไม่ไม่
ช่วยกันดูแต้มด้วยผมว่าแต้มไม่ขึ้นผมมั่นใจ
ขึ้นเหรอ
ไม่ไม่
เราตอนแรกเขานำเราแต้มหนึ่ง แล้วเราก็เป็นสิบห้าเท่า
แล้วเปลี่ยน สิบห้าเท่าแล้วก็เสิร์ฟได้อีกแต้มสิบหกสิบห้าเหรอ
ช้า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 เออ ช้าช้า ปล่อยปล่อยไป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 
เอ้า อะไรอ่ะ
ปล่อยไปปล่อยไป
มันนอนตรงไหนอ่ะ
สวย
โน่พี่โบไม่เห็นโดนอะไรแล้วพี่โบอยู่ข้างล่าง
ล้ำ ล้ำ
โอ้
จริงไม่จับก็ได้นะ
งงละ
ช้าช้าขึ้นช้าช้าขึ้นช้าช้าขึ้นช้าช้า
มันจะเล่นไม่เป็นนั่นน่ะเบอร์สิบสี่อ่ะไม่ใช่จะเล่นเป็นถ้าเล่นเป็นมันจะ ต้องอันนี้ คนเล่นไม่เป็นคนเล่นไม่เป็นสติดีกว่านี้เยอะ
อย่าไปอย่าไปอย่าไปไหลไปเลย
เสียเยอะมาก
มาเสิร์ฟเว้ยมาเสิร์ฟเว้ย
เสียเยอะมาก เอาลงพอย่อย่อย่อทุกตัวย่อ นิ่งไว้นิ่งไว้ที่เหลือลองบอล ช่วยกันบล็อก
คงแล้วคงแล้ว
ช้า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 เล่นคน
อุ้ย
คงแล้วคงแล้ว
เซตบอลข้ามฟาก อย่างน้อยเด็กปีหนึ่ง
นิ่งนิ่งนิ่ง
สวย บอกเอาบอกเอา
ช้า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 โค้งโค้งก่อน
ถือว่าเล่นได้แค่นี้เลยแต่ว่าเนี่ยไม่ฝึกไง
รวบรวบเออ รวบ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 ช้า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 ตอนแรก ออกออกช้าช้า ช้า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 เอาพร้อมพร้อมพร้อมใส่ใส่ใส่ คนน้ำ
ช้า
คนน้ำโด่งไว้เลยนะมันไม่พร้อมมันเนี้ย
ช้ามาก
ช้ามากถอยไกลโด่งไว้ ไอ้แลมโด่งไว้เลย
แรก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 
ได้อยู่นิ่งนิ่งโด่งไว้โด่งไว้ ช้า
แล้วไม่พร้อมเลยตรงนี้
ช้าช้า
โอ้
ช้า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 ทางนู้น
ไหว